ตื่นมาเช้านี้ก็อารมณ์ดีค่ะ เพราะว่าแม่ป้อนนมตั้งแต่ตีสี่เพิ่นก็หลับต่อแล้วก็ตื่นตอนนี้แหละค่ะเกือบเจ็ดโมงเมื่อคืนถามว่าฮ้องไห้แผงฤทธิ์แอวกินนมบ่ก็มีค่ะว่าบ่แม่นเกือบครึ่งชั่วโมงพุ่นบ่แต่ว่าเมื่อคืนบอกเลยแม่ก็ชนะเหมือนเดิมค่ะ ถามว่าตื่นมาไห้ไห้กันอยากกินนมบ่ก็ไห้นั่นละแต่ว่าแม่ก็ไม่ป้อนนมนะจ๊ะได้แต่อุ้มปอบแล้วก็บอกว่ามันบ่มีนมแล้วลูกมันบ่มีนมก็ปอบกันไปจนนั่งหลับพุ่นละก็ค่อยๆเฮ็ดไปฝึกไปเดี๋ยวก็ดีเองเนาะดินแดนเนาะบักหลานอนยาวพ่อแม่ก็ได้พักผ่อนพัฒนาการบ่ลาก็สิดีขึ้นตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วฉันก็ฟ้าวเปิดม่านรับแสงแล้วก็ปลุกอีใหญ่ค่ะอีใหญ่กับอีหลาอีเลียวางใดหูบ่แม่เมื่อคืนน่ะหนูนอนไม่เต็มอิ่มเลยนะเพราะว่าน้องตื่นมาร้องว่าซั่นว่าโอ้ยน้องก็บ่ได้ให้โดนดอกลูกน้องให้ประมาณบ่ถึงครึ่งชั่วโมง <laughs> แต่ว่าความขี้คร้านตื่นน่ะเอื้อยเพิ่นขี้คร้านอยู่แล้วค่ะและนี่เอื้อยกับน้องมาเบิ่งพอเฮ็ดหยังว่าติมาเบิ่งพอเปลี่ยนผานไถมื้อนี้พ่อปู่กับแม่ย่าก็สิมีออกไปบ้านเขาน่ะนะอ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำก็เตรียมตัวได้เช้านี้ส่วนแม่ย่าว่าติฉันปั๊มนมออกมาแม่นบ่บ่เห็นเล่าแล้วค่ะมื้อนี้เราก็บ่ได้ใส่บาตรเพราะว่าหยังตีเล่าขึ้นดงไปหาเห็ดอีกแล้วกะย่าสันน้องสาวเพิ่นนั่นล่ะมาส่วนค่ะเพิ่นก็เลยมันไปแท้ๆเช้านี้ฉันก็เลยสิอุจูอาจาแลนหน้าแลนหลังเพราะว่าพ่อปู่น่ะเฝ้าไปหน้าแต่เช้าพุ่นเด้เพราะว่าเราสิไปเตรียมบ้านเขาน่ะนะฉันกับอ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำก็เลยสิซอยกันเฮ็ดเวียกเฮียนเวียกซ่านก่อนอื่นสิทอดสิ้นก่อนเพราะว่าอ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำอยากกินทอดสิ้นแห้งแล้วเพิ่นก็สิมารับหน้าที่ป้อนข้าวลูกชายหลังจากนั้นแม่นบ่ฉันก็สิไปหาลอหัวลอสวนน้ำข้างทางคือเก่าก่อนอื่นก็สิไปเก็บเอาผักปังนั่นล่ะเก็บผักปังแล้วแล้วก็สิเก็บเอาผักหวานบาดลูกเพจ เอฟ ซี หลายคนก็คือสิทวงเนาะยายมันก็เกิดน้ำดินคักแท้บ่ย่านเหี่ยวหมาติหญิงสตี้เหี่ยวหมาบ่มีดอกมีแต่เหี่ยวคนนี่แหละ <laughs> ถามมาเหี่ยวหมาเหี่ยวคนมันก็ต้องมีบ้างล่ะแต่ว่าเฮาก็ไปล้างทำความสะอาดอย่างดีต้มสุกแล้วบ่เธอสิย่านอีหยังได้ผักปังได้ผักหวานบานแล้วเฮาก็สิมาเก็บผักหมค่ะแล้วก็สิเก็บยอดตำลึงไปนำใบตำลึงดินแดนสามารถกินทั้งใบผู้แล้วก็ใบแม่ได้เลยนะเพราะว่าระบบขับถ่ายของดินแดนดีมากเลยค่ะตื่นเช้ามามาคลี่ทุกวันเลยขี้วันละรอบแค่นั้นแหละแต่ว่าช่วงบ่ายถ้านานๆทีก็จะมีคลี่อีกรอบที่สอง <laughs> นี่ย่าเห็ดกับเขาเบาเลยนี่ล่ะวัตถุดิบในการเฮ็ดกับข้าวให้ตัวตุ้นก็สิมีประมาณนี้ล่ะลูกเพจหลายคนก็ขอกันเข้ามาอีกแล้วเด้ขอกรรมวิธีในการทำข้าวให้ดินแดนหน่อยจ้าอันดับแรกก็ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปใส่บะอือลงไปแล้วก็สิใส่แครอทใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็สิใส่แอปเปิลแล้วก็สิใส่บะเขือเทศที่เฮาหั่นเฮาซอยเตรียมไว้น่ะลงไปหลังจากนั้นเฮาก็สิรอให้น้ำมันเดือดแม่นบ่พอตาน้ำมันเดือดแล้วเฮาก็สิใส่หมูสับลงไปเมนูอันนี้นะใส่หมูสับดินแดนมักบอกคักเลยแต่ว่ามักทุกเมนูนะหญิงหลังจากใส่หมูสับแล้วก็สิมาปรุงรสบัดนี้เราก็จะใส่ผงซุปไก่ผสมผักรวมยังบ่ทันได้แล้วเด้แล้วก็สิใส่ผงผักปลาอีกค่ะเพื่อเพิ่มความหวานเอาง่ายๆว่าอันนี้เขาเอิ้นว่าผงชูรสเด็กน้อยนั่นนะแต่ไม่ได้ใช้ผงชูรสจริงๆนะคะทุกอย่างทำจากพวกผักผลไม้ที่ให้ความหวานจังสินะเสร็จแล้วแม่นบ่เฮาก็สิใส่ผักลงไปตบท้ายค่ะก็สิต้มจนกว่าผักพุ่นละผักมันเปื่อยมันสุกพุ่นละนี่สีสันหน้าตาก็สิได้ประมาณนี้ค่ะเฮาก็สิเฮ็ดสองเมนูคือเก่าวัตถุดิบก็สิซ้ำกันค่ะเปลี่ยนแค่หมูเป็นปลาแต่ว่าตอนนี้เด็กชายดินแดนก็ได้แปดเดือนแล้วฉันก็สิปั้นแบบหยาบๆแบบนี้เลยเด้เฮาก็สิบ่ปั้นเป็นเนื้อแบบว่าเนื้อละเอียดเนื้อ smooth แล้วเพราะว่าตอนนี้เนาะฟันนางก็เริ่มขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็จะใส่กระอับไว้เป็นคาบเป็นคาบแล้วก็ใส่ซองฟิตไว้จ้าและนี่ค่ะผู้ไปหาเห็ดมาแล้วได้อีหลอกมาพอจากนั้นเพิ่นก็ฮ้องบอกฉันอยู่ในเฮียนมาดิวเอ้ยไปซื้อกระเทียมแน่พะนะหญิงเอ้ยไปบ่ทันรถกระเทียมไปก่อนขี่มอเตอร์ไซค์แล่นน้ำรถกระเทียมแต่อย่างหัวคืออย่างนี้ ระหว่างนี้เนาะก็เป็นเวลาเกือบสามโมงแม่นบ่พ่อปู่ก็กลับมาจากนาแล้วแม่ย่าก็กลับมาจากหาเห็ดหาอีหลอกพอดีก็เลยมาได้เฮ็ดแนวกินกินข้าวนี่ล่ะส่วนฉันก็เฮ็ดแนวกินเตรียมไว้ท่าโตตุนแล้วพอดีค่ะก็เลยมานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันครอบครัวนี่ล่ะแนวกินก็สิมีนี่ค่ะทอดซิ้นแล้วก็สิแกงอีหลอกใส่เห็ดต่างๆเห็ดมื้อนี้ก็สิมีเห็ดเผาะแล้วแม่ย่าก็สิได้เห็ดเผิงเห็ดละโงกมานำเด้บอกเลยว่าแกงแบบนี้หวานบักคักหญิงเอ้ยแนวกินกับข้าวมื้อนี้บอกเลยว่าถูกปากคือเก่ายายแนวใดเจ้าบ่ถูกปากเออมันถูกซุอย่างอะล่ะก็กินใส่ปากเนาะ <laughs> และนี่ขอบคุณรีวิวจากน้องสาวคนนี้เด้อพี่ดุดหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ของเอื้อยหน้าค่อยสิวเซียนหลุดออกมาเลยหน้านุ่มบอกคักขอบคุณเด้อยายขอบคุณหลายๆให้มาเพาะผลิตภัณฑ์ดีๆให้กลับมางามอีกครั้งอุ้ยใจฟูบอกคักบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดส่วนผสมทุกอย่างนำเข้าจากเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนจ้าผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวจะมีส่วนผสมของพิเทล่าหรือกาเล็กโตไมเซตทุกตัวเด้อผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยแต่ถ้าอยากได้ปลายทางก็ไปที่ต่อต่อร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยหลังจากกินข้าวแล้วแม่นบอทุกคนก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะแม่ย่าก็มาเอาดินแดนให้จะข้าวนึงประมาณชั่วโมงนึงเลยล่ะก็พ่อให้ฉันได้ขึ้นทำงานไลฟ์สดนั่นนะหลังจากนั้นแม่ย่าก็ไปหน้าค่ะและนี่โอ้ยตัวตุนนอนหลับดีบักคักโอ้ยแม่ก็สิบ่ให้ผมนอนหลับดีจังใดก็เมื่อคืนผมตื่นมาเข้ากาเนาะตื่นมาห้องไห้วีกๆอยู่ว่าติว่า <laughs> เออนะค่อยๆฝึกไปเด้อลูกเด้อเดี๋ยวก็เก่งแล้วเดี๋ยวถ้าหนูไม่ตื่นมากินมื้อดึกหนูก็จะมีเวลาพักผ่อนเต็มที่เด้อลูกเด้อ